ผม best gamer TV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมรถแข่งนะครับ เลยครับ ถ้าแหลกผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เนี่ยผมขอเปลี่ยนตัวนะครับ ผมขอเอาเป็น นี้นะครับ เริ่มกันเลยครับ นี่ครับ คือเส้นทางที่ผมต้องแข่งนะครับ นี่ครับได้ของมาครับ กดต่อยนะครับ นี่ครับอยู่อันดับสองครับโดนแซงแล้วครับ ผมได้ระเบิด ระเบิด ได้ลูกไฟนะครับ ผมโดนล้อเด้ง ผมจะกด ได้นี่มาแล้ว แล้วก็มีการ แล้วก็การ เร่ง เปลี่ยนอาวุธนะครับ ของ ผมจะพยายามเล่นให้ได้ที่หนึ่งนะครับ ชนะแล้วนะครับ ได้สามดาวนะครับ ตังค์200ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> ยัด